ซื้อมาแจก
อุ้ย อุ้ยซื้อมาแจก
คนอะไร
ไม่รู้ว่าอร่อยไหม
ซื้อมาแจก โอ้ยนี่ตื่นเต้นนะ
นี่เหรอ อร่อยเหรอ
เออ อ้าว
เฮ้ยดี มา
ไม่พอคนอ่ะ คนละอันใช่ไหม
อันพอ กินเร็ว ลดความอ้วนก็กินเข้าไป
อ้วน
ชาตินี้ได้กินไหม
อ่ะเดินมาเดินมา
เดินมาเถอะ
ที่ระลึกกันเดี๋ยวจะตาให้
กินหน่อยกินหน่อย
ตัวไม่พอไม่กิน
เนี่ยนะ ไปกินแล้วเหรอ กินเวลาแล้วเรา กลับบ้านดีครับ
ก็ป๋องเดียวเนี่ยนะ
รู้จักกัน กินได้หมด กลับบ้านดีครับ
อยากกินไอติม
หรอไม่มีใครได้เลยเหรอ
ไม่ใช่มันชนกับงานวันที่4หรอกเลยไม่เล่น
อร่อยสิ
แม่ไม่เรียกเขาป้า
เอาแล้ว ใครรู้อะไรเป็นป้าก็รับไป
เป็น
ไปดีครับก่อน ทำไมต้องมองมาทางนี้เจอกันเชียงใหม่
บาย
นะครับเดินทางปลอดภัย
ไปไม่ถึงด้วย
ขอให้ได้นะ พี่อ้อยพี่อ้อยส่ง
กันได้แล้วนะกินติมอร่อยนะอร่อยอ่ะ